สวัสดีค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษาคุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่น สำหรับในช่วงเช้าวันนี้เราจะเริ่มต้นกันที่สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพร่วมกับกทมและจุฬาสานพลังรองรับสังคมสูงวัยเปิดเวทีระดมความเห็นรับข้อเสนอหนุนแผนปฏิบัติการผู้สูงอายุกทมระยะที่ 3ถอดบทเรียน 11 ชุมชนต้นแบบบูรณาการทำงานเชิงรุกให้ผู้สูงวัยมีสุขภาวะครบทุกมิติ สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส.จัดการประชุมแลกเปลี่ยนเรียนรู้การดำเนินงานพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุในระดับชุมชนพื้นที่กรุงเทพมหานคร โดยมีสสส.หน่วยงานภายใต้กทม.จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและชุมชนในพื้นที่ต้นแบบร่วมถอดบทเรียนการทำงานบนโจทย์ความท้าทายโอกาสเตรียมความพร้อมรองรับสังคมผู้สูงวัย นอกจากนี้ยังมีเวทีเสวนาสรุปบทเรียนสู่แนวทางการขับเคลื่อนงานผู้สูงอายุ รองศาสตราจารย์ดร.ทวิดากมลเวชรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครกล่าวว่าแผนปฏิบัติการด้านผู้สูงอายุกรุงเทพมหานครระยะที่ 3 พุทธศักราช 2566 ถึง 2570 คือผู้สูงอายุมีคุณภาพชีวิตที่ดีมีหลักประกันมั่นคงพึ่งพาตนเองได้เป็นพลังพัฒนาสังคมแบ่งเป็น 3 แผนย่อยคือ 1. เตรียมความพร้อมก่อนวัยสูงอายุ 2. ยกระดับชีวิตผู้สูงอายุ 3. ระบบรองรับสังคมสูงวัยซึ่งสอดคล้องกับนโยบายของกทม.อาทิชมรมผู้สูงอายุสอนเทคโนโลยีนโยบายสวน 15 นาทีค่ะ ซึ่งการถอดบทเรียนในครั้งนี้ชุมชนมีส่วนสำคัญที่เป็นต้นแบบให้หน่วยงานเข้าใจการดูแลผู้สูงอายุ โดยจะนำข้อเสนอครั้งนี้ไปพิจารณากำหนดเป็นแนวทางขับเคลื่อนแผนระยะที่ 3 ให้มีประสิทธิภาพค่ะ ทางด้านนางพรณีผู้ประเสริฐผู้อำนวยการสำนักสนับสนุนสุขภาวะประชากรกลุ่มเฉพาะสสส.กล่าวว่าการพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุในกทม.ที่ผ่านมาถือว่าเป็นความท้าทายทั้งปัญหาจำนวนผู้สูงอายุรวมไปถึงโครงสร้างการดำเนินงานของกทม.และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องอาศัยการบูรณาการทำงานเชิงรุกรวมทั้งประสานความร่วมมือ ที่ผ่านมาสสส.สนับสนุนงานวิชาการองค์ความรู้พัฒนาระบบข้อมูลกับโครงการจุฬาอารีรวมไปถึงทำงานร่วมกับกทม.ผ่านสำนักอนามัยสำนักพัฒนาสังคมสำนักงานเขตศูนย์บริการสาธารณะเวทีวิชาการค่ะ สำหรับการประชุมในครั้งนี้จึงมีความสำคัญที่ทุกภาคส่วนมาร่วมกันถอดบทเรียน สอดคล้องตามแผนระยะที่ 3 ที่ต้องการบูรณาการทำงานเชิงรุกระหว่างภาคส่วนต่างๆ โดยทั้งนี้จะมอบข้อเสนอแนะต่อกทม.ที่เกิดจากทุกภาคส่วนร่วมกันถอดบทเรียน อันจะเป็นทิศทางพัฒนาระบบรองรับคุณภาพชีวิตสังคมสูงวัย ให้สอดคล้องตามแผนกทม.ต่อไปค่ะ